สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้จะพาทุกๆคนมาดูโรงทาน วัดลาดโกษา เขตลาดกระบังกรุงเทพ อันนี้โรงทานเยอะมากครับ ดูโรงทาน มีอะไรบ้าง โอ้คนเพียบเลย อันนี้ มีน้ำ บริการน้ำทางนี้ครับ โอ้คนเยอะจริงๆมีน้ำ อันนี้อะไร ขนม อันนี้ขนมอันนี้ขนม โอ้ อ๋อ ทางบ้านก็มา พักพวก สายบุญสายบุญ อันนี้อะไรครับอ๋อทางนี้มีส้มตำ
ส้มตำจ้า
ส้มตำ
แม่ค้าแซ่บมากค่ะขายแม่ค้าหน่อยค่ะ
โอ้แม่ค้าหน้าแดงเลยเสื้อก็แดง
ค่ะ
เยอะมากเลยตรงนี้ ตรงนี้อะไรเอ่ย ตรงนี้อะไรเอ่ย
อ๋อแถวอยู่นู่นเหรอขอโทษ
โอ้ตรงนี้ขายดีเหลือเกิน โอ้แม่ค้าทางนี้ขายดีเหลือเกิน ขายดีขายดี หมดแล้ว ทางนี้มียำลูกชิ้นด้วยโอ้ ผัดหมี่ก็มี โอ้ ผัดไทย มีผัดไทยด้วย ทำบุญเสร็จเหนื่อยก็มากินเด้อทุกคน โรงทานเพียบเลย วัดลาดโกษา ข้าวหมูแดงก็มี มีข้าวหมูแดง ของหวานก็มี ของหวานของหวานทั้งนี้เลย ทางนี้ก็มีนะครับโรงทาน ยังไม่หมด
ไม่ต้องมามองเลย
โอ้ทางนี้ก็มีครับ นี้ริมคลอง ริมคลอง ทางนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวก็มี โอ้ ไม่ได้หยุดไม้หยุดมือเลยก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ได้นะคะหยิบได้เลยนะสุดท้ายแล้ว เอาไหมคะก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับ
สุดท้ายแล้วค่ะ
ทางนี้อะไรครับโอ้ขนมจีนน้ำยา ขนมจีนน้ำยา ขายดิบขายดี หมดแล้วเนี่ยเหลือเนี่ยไหมเนี่ยเนี่ยมาที่หลังก็ไม่ได้กินนะ แม่ค้าก็ใจดีด้วย โซนนี้น้ำ มีน้ำบริการด้วยครับ ใครอยากทำบุญก็เชิญด้านในนู้นนะครับโน่นครับ ด้านในนู้น มีน้ำ มีน้ำบริการด้วย ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวนี่ก๋วยเตี๋ยวครับ ก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ครับก๋วยเตี๋ยว
เออเข้าเลยแม่เราไป
อ๋อน้ำเอา เอาน้ำดีกว่า ได้น้ำส้มแก้วหนึ่งแล้วไปต่อ
ครบไหม
วัดลาดโกษา เขตลาดกระบัง กรุงเทพ ทางนี้มีอะไรเอ่ย งานกฐินสามัคคีวัดลาด คนเยอะมากเลย ไก่ทอดทางนี้ไก่ทอด ทอด มาทางนี้เจอก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วครับก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ทางนี้ก็ไม่ได้หยุดไม้หยุดมือเลยก๋วยเตี๋ยวขายดีเหมือนกันครับ
ครับผม
ดูพ่อค้าดิ <laughs> ไม่ได้หยุดไม้หยุดมือเลย
อ๋อเอาเลยหยิบเลยครับหยิบเลยครับ
แม่เอาไม่เอาเลย
โอ้ยร้านทางนี้เกลี้ยงเลยขายดีเหลือเกิน ขายดีโอ้แม่ค้าก็สวยด้วยถึงขายดีจังเลย ดูหน้าแม่ค้าก่อนสิโอ้
ค่ะร้านนี้แซ่บๆจ้ะ
แม่ค้าแซ่บแซ่บ
น้ำตุ๋น น้ำหมูตุ๋น
ทางนี้ก็มีน้ำ ทำบุญให้อาหารปลาทางนี้เลยครับ ทำบุญอาหารปลายี่สิบบาทครับทางนี้ครับ เดี๋ยวทำบุญเหมือนกัน ช่วย ช่วยทำบุญก่อนยี่สิบบาทครับ ครับ ได้แล้วครับยี่สิบบาท ทำบุญอาหารปลา อุ้ยมองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นเลยป่าอื้อ นี่ นู่นไปแล้ว ปิ้ว หมดแล้วแดดร้อน อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะขอบคุณค่ะยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีนะคะ
ครับผม อาหารปลาทางนี้นะครับ ทำบุญแล้วก็ไปกินโรงทานอาหารเยอะแยะ ทางนี้ก็มีลูกชิ้นทอด โอ้ยเพียบเลย ลูกชิ้นทอดตรงนี้ มาดูทางนี้มีอะไรบ้างอ๋อเดินมาแล้วหน่วยทางนี้ น้ำทางนี้ครับ
เหี้ยแล้วใช้กูเดินเป็นไอ้นี่ลงเลย
กินเสร็จก็แวะเข้ามา ทำบุญไหว้พระ กฐิน บริเวณข้างในครับ ประมาณ ห้าโมงก็จะมีพิธีทอด กฐิน ทราบมาว่าอย่างนั้นครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเวลากี่โมงกันแน่ เชิญได้นะครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแถวๆนี้มาได้ครับ แวะมาดูโรงทานทางนี้อีกรอบครับ โอ้ยเหลือแต่กระทะเห็นไหม อ่ายังเหลือครับยังเหลือ ยังมีอยู่ยังมีอยู่ อ้าวแวะมาทางนี้หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว ยังมียังมีโอ้ยังต่อแถวกันยาวเลย ต่อแถวกัน อ้าวทางนี้ยังเหลืออยู่ยังมีอยู่ครับ
เยอะค่ะ
ยังเหลือเยอะครับยังเหลือเยอะ ทางนี้หมดแล้วครับ เอาละครับ ทางนี้ว่ายังไง ยังเหลือครับ หมด แล้วรถเริ่มทยอยออกแล้ว ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับโอกาสหน้า ค่อยเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผม